ค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอน้องน้ำนะคะ ที่ศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะ วันนี้น้องน้ำจะพาไปชมนะคะ ว่าเรามีรถรุ่นไหนแบบไหนกันบ้างนะคะ มาเสิร์ฟคุณลูกค้านะคะ ซึ่งตอนเดียวภาคใต้ของเรานะคะ บอกไว้เลยว่ามีรถเสิร์ฟให้คุณลูกค้านะคะ หลายรุ่นหลายแบบหลายยี่ห้อมากนะคะ ตั้งแต่ตอนเดียว 4 wheel นะคะ ตอนเดียวตู้ทึบตอนเดียวตู้ห้องเย็นตู้แห้งนะคะคอกรั้วเพลาลอยนะคะ มีทั้งแบบเสริมแหนบเสริมเพลาหรือคอกธรรมดาก็มีนะคะ ตามน้องน้ำไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับนะคะรถทำเงินทำงานนะคะ ที่น้องน้ำจะพาไปชมวันนี้นะคะ เริ่มคันแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นรถตอนเดียว 4 wheel นะคะ ซึ่งตอนเดียว 4 wheel ของเรานะคะ ก็มีทั้ง Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็ Toyota Hilux Revo นะคะ มีมาให้คุณลูกค้าเลือกครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ สีขาวนะคะ เป็นรถปี 2021 นั่นเองนะคะ ราคา 569,000 นะคะ ซึ่งเราแต่งมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ บันไดทางขึ้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่อง 3,000 4 wheel นั่นเองนะคะ สีขาวปี 2021 นะคะ เรียกว่ารถสวยเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ กันชนด้านทงด้านท้ายนะคะ แต่งมาให้ครบนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ กับ D-Max ตอนเดียว 4 wheel นะคะ ปี 2021 ราคา 569,000 บาทนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่ชอบในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะ Revo เรามีเข้ามาให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ถึง 2 คัน 2 รุ่นเลยทีเดียวนะคะ ปี 2017 นะคะ แล้วก็ปีคันนี้ปีใหม่เลยนะคะอ่ะมาชม Revo 4 Wheel นะคะ ตัวใหม่กันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นหน้าหมูป่าปี 2022 นะคะ มาพร้อมกับสีเทาดำนะคะ เครื่อง 2.8 นั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่านะคะ สวยงามมาก ๆ ปี 2022 ราคา 589,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่านะคะนี่ค่ะ ใครคอโตโยต้านะคะ ก็จัดโตโยต้าไปนะคะ แต่งให้ครบเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ หรือว่ากันชนด้านท้ายนะคะ ก็มีให้ครบนะคะสำหรับคันนี้อังน้ำพาเข้ามาชมด้านในภายในตัวรถสักนิดหนึ่งนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้นี่ค่ะ4x4 diff lock ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะใครที่อยากได้นะคะในส่วนของกระบะ 4 wheel นะคะ มีให้เลือกทั้ง D-Max นะคะ แล้วก็ Revo นะคะ เอาเข้าสวนนะคะ บรรทุกได้แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ลุยขนาดไหนนะคะ 4 wheel ที่น้องน้ำนะคะ ก็จัดให้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีให้เลือกนะคะ จอดเรียงรายอยู่ 3-4 คันเลยค่ะ ในส่วนของตอนเดียว 4 wheel ค่ะ ถัดมานะคะสำหรับนะคะใครที่ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับตู้แช่ตู้ห้องเย็นนะคะ เราก็จัดนะคะตู้ห้องเย็น MPC Cool หน้าหมูป่ามาให้นะคะ ปี 2021 นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง 2.4 นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตู้ห้องเย็น MPC Cool นะคะ ติดตั้งจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะขายอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ มีแหนบให้เรียบร้อยนะคะ ล้อบรรทุกให้พร้อมเลยนะคะ นี่ค่ะช่วงล่างนะคะน้ำให้ดูช่วงล่างนะคะ ในส่วนของรถตู้ห้องเย็นนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ หรือใครอยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับห้องเย็นเพิ่มเติมนะคะ เฉพาะนะคะก็ทักส่วนตัวน้องน้ำมาได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0945933639 นะคะ ในส่วนรถตู้ห้องเย็นของเราก็มีนะคะ จัดให้ลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะถัดมานะคะ ในส่วนของกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ เยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตู้ทึบนะคะ ก็มีทั้ง Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็ Toyota Hilux Revo นะคะ มีตั้งแต่ปี 2017 นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 398,000 บาทนะคะ ไปจนถึงปี 2022 กันเลยทีเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะอ่ะจอดที่คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Isuzu D-Max นั่นเองนะคะ เครื่อง 1.9 นะคะ ด้านหน้าก็เสริมมาให้ในส่วนของล้อแม็กเวลให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2021 หน้าพลิกโลกเลยทีเดียวนะคะ ราคาที่ 549,000 บาทนะคะ ในส่วนของตู้นะคะสูงได้มาตรฐานนะคะ2เมตร10นะคะ เราจดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตู้เราติดตั้งเป็นตู้ใหม่ให้นะคะ ไม่ได้เป็นตู้เดิมตู้เก่านะ บอกเลยว่าเป็นตู้ใหม่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังด้านท้ายนะคะ นี่ตู้สูงได้มาตรฐาน2เมตร10ทุกคันค่ะ คุณลูกค้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ก็มีทั้งสีขาวนะคะ สีเทาดำสีเทาใหม่นะคะ มีให้ครบเลย ทั้ง Toyota Hilux Revo นะคะ แล้วก็ Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 1.9 Revo เครื่อง 2.4 นั่นเองนะคะ เรียกว่ามีให้ครบเลยทีเดียวนะคะ รถทำเงินทำงานนะคะที่เราค่ะ อ่ะมาในส่วนของรถบรรทุกนะคะ คอกรั้วกันบ้างนะคะ ซึ่งคอกรั้วนะคะ เราก็มีบรรทุกนะคะ ตั้งแต่ 2 ตันไปจนถึงบรรทุกหนัก 5 ตันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตรงหน้าน้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นคอกรั้วแบบธรรมดานะคะ เน้นราคาประหยัดนิดหนึ่งนะคะ คันนี้ขายเพียงราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ บรรทุกได้ประมาณ 2-3 ตันนะคะ ใครนะคะที่อยากได้เอาไปบรรทุกนะคะ ไม่ได้เน้นแบบหนักมากจนถึง 5 ตันนะคะ ไม่ได้เน้นเสริมแหนบเสริมเพลานะคะ ก็จัดคันนี้ไปได้เลยนะคะ ราคาเบาๆเพียง 449,000 บาทนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือนะคะใครนะคะอยากได้ในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะน้ำก็มีให้นะคะ คันนี้ก็เป็นคอกรั้วธรรมดาเช่นเดียวกันนะคะ ปี 2019 นะคะ ราคาที่ 479,000 บาทนะคะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะก็แถมมาให้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นล้อบรรทุกนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้เป็นกระทะผ่าเพลาลอยนะคะ เพราะว่า เป็นคอกรั้วธรรมดานั่นเองนะคะ ในส่วนของรั้วสูง1.8 เมตรนะคะ เราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะรั้ว หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ในส่วนของคอกรั้วบรรทุกหนักนะคะ เสริมแหนบเสริมเพลามาให้เรียบร้อยนะคะ เราก็มีให้คุณลูกค้านะคะ บอกเลยนี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max นั่นเองเครื่อง 3,000 นะคะ คันนี้แบบจัดหนักจัดเต็มมาให้พร้อมเลยนะคะ เรียกว่าพร้อมบรรทุกนะคะ 5 ตันเลยทีเดียวนะคะอาจเรามาดูนะคะว่า สำหรับรถที่บรรทุก 5 ตันนะคะเขาให้ในส่วนของอะไรมาบ้างนะคะคันนี้นะคะ นี่จ้ะล้อบรรทุกกระทะผ่าเพลาลอยนั่นเองนะคะ ช่วงล่างค่ะ แหนบนะคะสาแหลกตรงเตงนะคะโช้คนะคะมีให้ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะบรรทุก ได้ถึง 5 ตันนะคะคอกสูง1.8 เมตรนั่นเองนะคะ ราคานะคะสำหรับคอกบรรทุกหนักนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 549,000 บาทนะคะ ไปจนถึง 589,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมทักทายมาสอบถามน้องน้ำได้เลยนะคะ หรือมาดูรถมาชมรถมาทดลองขับนะคะ ที่น้องน้ำได้เลยนะคะ ที่ศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะสี่แยกตาปานนั่นเองค่ะ ค่ะรถทำเงินทำงานมีครบจบที่น้องน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวโฟวิลคอกรั้วตู้ทึบหรือแม้แต่คอกรั้วเพลาลอยนะคะ บอกเลยว่านะคะรถทุกคันนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้และประวัติเครดิตของลูกค้าที่สำคัญจัดง่ายอนุมัติไวด้วยนะคะ อยากเป็นเจ้าของรีบโทรมาจองกับน้องน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0945933639 เซฟเบอร์และ add ไลน์มาหาน้องน้ำได้เลยค่ะ